มาชมผลงานบั้งไฟแสน ขนาดท่อห้าอีกพี่น้องเนาะขนาดท่อห้าอีก ค่าย ค่ายบั้งไฟแสน
ไปบังไฟ แซ่บเลย โยเปียกเที่ยกับบ่
ครับหน้าที่ของเทปากเก้าเก้า เทปากเก้าเก้าบวชโต้งวัดอบวกโต้งวัดสิงห์
อืม
ตุ้มไก่นครแวงผู้ให้การสนับสนุนครับ
นั่นแหละพี่น้องซื้อไข่เพิ่น เทพปากเก่าๆเลย
รถมืออะไรครับมือนั่นแหละ บังบัง
ตอนนี้ก็ต้อง แต่งให้สวยแต่งให้งามเนาะพี่น้องเนาะ เทพปากเก่าเก่าไฟแสงขนาดทอหา จุดในงานบุญประเพณี บุญบั้งไฟบ้านหนองแซงตำบลพลงานอำเภอ กุดชุมจังหวัดยโสธรตำบลพลงามเนาะพี่น้อง นี่แต่ออกพลงานพลงามพลงาม เทพปากเก้าเก้า เทพปากเก้าเก้าใช่ไหม ค่ายแปลกๆนะพี่น้องซื้อค่ายกันได้ อ่าน่าจะตั้งไปเนาะซื้อค่ายไฟก็ได้ เอามาลุ้นกันพี่น้อง อ่ามุงผลงานมันสิดีบ่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ ได้สี่ร้อยยากมื้อนี้ เบือนแต่สี่ร้อยหลายบังนะพี่น้องบ่ถึงจักเทื่อเนาะมีมีถึงอยู่บังเดียว เดี๋ยวมาชมผลงานพี่น้อง มาเดินเนาะเทพปากเก้าเก้า บรรยากาศแดดลมลมตกเนาะ ฝนตกแล้ว ตอนนี้กำลังแต่งสวยแต่งงามอยู่เนาะ
เงินสี่หมื่นเจ็ดห้าร้อย เงินร้อยอีกเศร้ากว่า
มาคุยกับเทพปากไงมาพี่น้องมา
ตรงไหนอยู่สองร้อยนะค่าน้ำมัน โอ้ สี่หมื่นเจ็ดกับเก้าร้อย
ครับลูกหลานจะจะจุดบั้งไฟหน่อยเด้อลูกเด้อเพราะว่าคนมันหลายลูก ครับคนมันหลายเดี๋ยวมันเข้ามาในงาน
มาพี่น้องมามาเข้ามาคุยกัน
ครับไฟแรงจะจุดเด้อลูกเด้อ
เทพ เก้าเก้า
พี่น้องเป็นเมื่อก่อน
มาคุยกับเทพปากเลย เข้ามาเข้ามาพี่น้องเข้ามาคุยกันเลยนี่
โอ้ยก็เบิ่งหลายๆแน่คนแน่เพียง โอ้ มันดำนั่นเสียงเลยไปปล่อยอยู่โอ้ยตานั่นบ่เว้ยบ่
ไฟมันเผาแล้ว
ตาลืมเอาไว้เสียกันแล้ว เออ เนาะเบิ่งตายนะ ตาไว้นี่
ครับบนฐานคือทีมงานของเทพปากเก้าเก้านะครับหลังจากเทพปากแล้วเป็นทีวากรมาบักจอน ติดตามด้วยแอดเทวดาสราชวงศ์ ทางสายไม้เทพตา ไพสีทองเก่งเจริญนครคำน้อยระอองดาว ตะทองคำชัยจราจร
พี่น้องไปลายครับจุดเบิดมันเหมือนเนาะ
ครับรับทราบนะครับทั้งเทพต้าครับไปยุสิบสามเด้อเทพต้า ครับต่อจากเทพปากก็เป็นหน้าที่ของทิวกรมาปักจอนนะครับหลังจากนั้นเบิงแอดเทวดาสราชวงศ์ทางสายไม้เทพต้า ไผ่สีทองเก่งเจริญ นครคำน้อย ละอองดาว ตะทองคำชัยจราจร
แต่ไฟเด็ดๆพี่น้อง
ยี่สิบสี่สิบยี่สิบสี่สิบอ่ะคุยกันพี่น้อง
มีแต่ไฟเด็ดๆไล่มานี่พี่น้องเนาะ เดี๋ยว วันนี้มีรุ่นมีแอดเทวดาเนาะพี่น้องแอดเทวดา เพิ่นเปิดราคามาแล้วหันเนาะ พี่น้องสิได้ชมผลงานแอดเทวดาเด้อมื้อนี้เนาะ แอดเทวดา ฮะ ว่า
ตั้งเห็นอยู่
พี่วิทักษ์พี่อะไรไปจะว่ามีควนหลายเออ หามุมทางยากเนาะมื้อนี้ควนควนบ่แน่นอนไปทุกทางเนาะ เทพปากเก้าเก้าพี่น้องนะ
จอมเจ้ามหาการ ครับผม
ไปต่อนะพี่น้อง
ครับครับพี่น้องเป็นพันแท้นะครับมื้อนี้ทั้ง อาญาเอ้ยทั้งสุวรรณภูมินะครับ สมตอนนะครับ มีมาจำนายพี่จำนายน้องครับ สมตอนเมืองสีภูมินะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับอ่อนตอนแอนแตน สำหรับผู้โชคผู้หมานครับเป็นกับเขาเป็น กับแกล้มนะครับส่วนปอกปอกหลังฐานนะครับปอกปอกหลังฐานยังเปิดบริการพี่น้องเหมือนเดิม ครับปอกปอกตาชูกำลังเบิดสามร้อยถ้วยนี่ละ ครับเป็นไปได้ขายเบิดก้อนเน็ตเทวดาจูเตอร์ จังสีมีกันไร <laughs> โอ้เบิดสตาร์บอยแล้ว
ตอนนี้เสร็จต่อเรียบร้อยพี่น้องเนาะไปรุ่นน้ำกันเนาะบัดเนาะ ทีมงานลงมาไหวแม่นั่งหน่อยธรณี ขอ โชคขอลาภ
ขอหมานมาเลยครับ
ขอหมานขอหมาน
มาเลย เรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานเทปากเก้าเก้าจงโชคดี
สอง
ไปลูกไป
บ้านสิหมุนตุยๆที่แรก ดันไปบัด
ล่างไป
ลากไปลากไปลากไป ลากไปลากไป
สี่สิบ
ไปอีกไปอีก
สี่สิบห้า ห้าสิบโย ครับรอหัวไฟแย้มนะครับการว่างหาง การเผาเล่าล่างเล่าทำงานต่อเนื่องแล้ว หัวไฟแย้มเปิด
อ๋อ
นิ่งนะครับนิ่ง นิ่งเหลือเกิน
เสียบ นักบ่ไพ่ดำนักบ่เนี่ย
ครับใส่หัวเพื่อนเลยแล้ววนเลยนะครับ ร้อยสามสิบพัน ครับยกไปครับสุดนะครับ
ร้อยสามสิบ
ครับเขียวนะพี่น้องเด้อ
ร้อยสามสิบ
เขียวนะครับ ตรงตรงคน ครับแต่ตอนนี้ถือว่า การลดระดับความลงยังใส่หัวตัวน้ำอยู่นะครับ ใส่หัวเป็นตัวผ้าเดินแต่การโดนพิกาวนครับ
เอาเจน่าผู้ฮู้
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
โอเคน่ากอะไร
เบา ดูกันไปเรื่อยๆกับเริ่มที่เริ่มวนแล้ว ครับจากช่วงแรกๆนิ่งนิ่งเขียวนะครับตอนนี้เริ่มเริ่มวนแล้ว ครับอาหารกับโกงนะอาหารกับโกงดี
ยังไป
สองร้อยผ่าน
เอายังไปก็เรียนเร็วเสือมาบอกจอนมาดิคิดว่าก่อนมาบอกจอนมาดิ โอ้ย
โอ้ย เออมันมาแล้ว
คอยโยกคอย
สมชื่อเนาะ สมชื่อ
โบแก่ ตีเป็นวงโบแก้ว
สมซื้อซื้อที่ว่าก่อนมาบักจ้อน
บังปิดงานบ่
บ่แล้ว
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยหมุนสองร้อยสี่สิบพัน
สองร้อยสี่สิบดอกพี่น้อง เทพปากเก้าเก้าเนาะ
ครับแต่มันมีจุดเด่นๆนี่ที่ตามข้อมูลได้แล้วนะครับ
เทพปากเก้าเก้า
มันเป็นป่าพื้น
เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศมาบักจ่อนขึ้นห้านทั้งขึ้นฐานน้ำเนาะ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆสองร้อยหกสิบพัน
สองร้อยสิบแล้วพี่น้อง
ครับเลขหลายตัวเบิ่งไปน้ำเด้อนะครับ เลขหลายตัวเบิ่งไปน้ำเรื่อยๆครับยังพอสนุกนะครับ
นะบอก
เบิ่งกันไปเรื่อยๆสองร้อยแปดสิบพัน
สี่ พี่น้อง เบาดีเบาดี เทพปากเก้าเก้าพี่น้อง
สามสิบพัน คอยโยกคอยเคลื่อน เดี๋ยวก็มา กระทบของเป็นป่าดำๆได้นะครับที่อยู่เหนือดำหนาๆนะครับ ครับมันที่มีดำหนาๆนะครับตอนนี้มันอยู่เหนือขึ้นไปครับสามร้อยห้าสิบพัน ดูเลขสี่ร้อยเลย จะบาท ยามเจ้าหันหัวไทยสิไหลลงคงเตา เจ้ายาลีฟังเตาดาหน่อยจังคอยลง
ลำเลยบาทเนี่ย
ให้จะลงฟ้าฟ้าจะลงป่าฟ้าร้อนอย่าไปตกสวนมอน เธอสิเสียดอกแมวมอน สามร้อยเก้าสิบพัน ครับพี่น้องบางปากขาวเราที่มีหัวตั้งนางเด้อนะครับ ของฝากจากพระญี่ปุ่นท่านสวยนะครับ กับงานพลาดนะครับ อ่ามือจะบันทรงเนี่ยมันสำเร็จไม่มีพลาดนะครับ หลุดจากป่าเท่าๆที่เป็นป่าพื้นๆที่อยู่เหนือปลายไม้นะครับ ตามลงมา
ตึง
เออ สี่ร้อยสิบเจ็ด
สี่ร้อยสิบเจ็ด
อ่านเศร้าเลย
เทพเทพปากเก้าเก้า